คายอ้อ ลบหลู่ ศรัทธา อาถรรพ์ เป็นหนังผีไทยที่หยิบเอาพิธีกรรมประเพณีหมอลำแบบอีสานมาผสมกับความสยองครั้งใหญ่ เมื่อการละเมิดศรัทธาทำให้เกิดโศกนาฏกรรมกลางพิธีหมอลำ ผู้รอดชีวิตต้องลุยค้นหาความจริง ระหว่างศรัทธาและเหตุผลท่ามกลางอาถรรพ์ที่อาจมีอยู่จริงหรือเพียงจิตวิญญาณ พล็อตเรื่องโดยย่อ ในคืนที่เงียบงัน เสียงแคนเสียงพิณกำลังบรรเลงท่ามกลางพิธีศักดิ์สิทธิ์ พิธี คายอ้อ แต่แล้ว ชัย หัวหน้าคณะหมอลำ กลับล้มลงเสียชีวิตต่อหน้าทุกคนเขาตาย กลางพิธี ผู้คนเชื่อว่า มีใครบางคน ลบหลู่ เคน ผู้ไม่ศรัทธาในอาถรรพ์เริ่มสงสัยว่าเรื่องนี้ อาจไม่ใช่แค่เรื่อง ผี เขาร่วมมือกับคำแพง หญิงสาวผู้มีญาณพิเศษ สามารถสื่อสารกับวิญญาณแม่ครู เพื่อค้นหาความจริงที่ถูกปกปิดในขณะที่ เดี่ยวและแหววกลับละเมิดกฎศรัทธา พิธีเสียสมดุลสิ่งลี้ลับ เริ่มปรากฏ เสียงกระซิบ เงาในความมืด วิญญาณอาฆาตที่รอการสสางความเชื่อ หรือความกลัวศรัทธา หรือความลวง คำตอบ จะถูกเปิดเผยใน คายอ้อ ลบหลู่ ศรัทธา อาถรรพ์